8 ข้อดีของการเป็นลูกจ้างนะครับ 1. มีรายได้ที่แน่นอน รู้ว่าได้เท่าไหร่ และได้วันไหน 2. มีเวลาทำงานชัดเจนนะเข้างานกี่โมง เลิกงานกี่โมง 3. มีตารางวันหยุดชัดเจน วางแผนเดินทางเที่ยววันหยุดได้ 4. มีโอกาสก้าวหน้าในสายงานที่ทำนะครับ 5. มีส่วนช่วยพัฒนาบริษัท ช่วยให้บริษัทเจริญเติบโตได้นะครับ 6 ครับ กู้ซื้อบ้านซื้อรถได้ง่าย หากคุณมีรายได้ที่แน่นอน จะทำให้กู้ธนาคารได้ง่ายนะครับ 7. มีขอบเขตงาน มีหน้าที่ทำอะไรชัดเจน 8. มีโบนัสก้อนโต มีสวัสดิการที่ดี คุณเห็นด้วยไหมคะ?